หามด่วนดาราสาวชื่อดัง แพมสุชานุช เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเนื้องอก หลายคนอาจพอคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้าง สำหรับแพมสุชานุชธรรมวงศ์เป็นดารา นักแสดงน้องใหม่ที่น่าจับตามองด้วยความสวยและความสูง ที่สะดุดตาโดยเธอนั้นได้มีผลงานละครเรื่องแรกคือ หงส์ในกรงก้าทางช่องเจ็ด โดยแพมสุชานุชนั้นได้เข้าสู่วงการบันเทิงโดยการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ไทย เอส ยู พี อี อาร์ เอ็ม โอ ดี อี แอล Miss มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ กรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนล จี พี ไอ รองอันดับสองนางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มิสทีนไทยกามชนะเลิศการประกวดร้องเพลงเอ็มสมาร์ทก่อนจะมีโอกาสได้ cast เป็นนักแสดงทางช่องเจ็ด ก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจเมื่อหามด่วนดาราสาวชื่อดังอย่างแพมสุชานุชธรรมวงศ์เข้าโรงพยาบาล ผ่าตัดเนื้องอกด่วน ซึ่งทางเพจ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society ได้โพสต์รูปภาพขณะเธอนั้นรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ระบุข้อความว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Get Well Soon ส่งกำลังใจให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพมสุชานุชเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกตอนนี้พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล ขอให้แข็งแรงขึ้นไวๆนะคะ คนเก่ง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย ขอบคุณ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society